ก็สวัสดีครับชาว YouTube นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับรถฉีดยาสายแดกจากม.เจริญทรัพย์นะครับ วันนี้เราก็มาลงงานกันเจ็ดสิบไร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแปลงสุดท้ายนะครับ แปลงนี้กี่ไร่นะ
ฝั่งนี้ยี่สิบ
ยี่สิบนะครับ ฝั่งนู้นนะครับ เราฉีดมาแล้วครับ ฝั่งนู้นนะครับ เหลือแปลงสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ฉีดยาหนอนนะครับ อยู่กับสายแดกครับ แปดร้อยกิโลครับ ปีกกว้างอยู่ยี่สิบเมตร ระบบแขนสไลด์ครับ ดูครับ ปั๊บ นี่ครับ ไปแล้วครับ สำหรับรถฉีดยานะครับ การันตีลงถึงรากยันโคนแน่นอนครับ ดูครับ เดี๋ยวซูมกันให้ดูครับ ดูครับ ลงยันรากยันโคนครับ การันตีครับ หนอนตรงไหนก็หลบไม่พ้นครับ แล้วก็ลมแรงด้วยนะครับ นี่ดูครับ เอาเรื่องครับ ก็ประมาณนี้ครับ ชายคันนาครับ ลงลึกๆแบบนี้เลยครับ ดูครับ กดแบบยอดๆเลยครับ ไม่ต้องกลัวครับว่าหนอนจะไปหลบที่ไหนครับ กับรถสายเบาครับ สายแดกครับ ลงยันรากยันโคนครับ เดี๋ยวเราไปดูตอนเลี้ยวกันครับ ก็ดูครับ เสี่ยก๊อฟก็ใช้รอบอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย รอบครับ กับยันม่านะครับ ยี่สิบเก้า แรงครับ ไม่ต้องใช้รอบเยอะครับ ใช้รอบเบาๆครับ ประหยัดน้ำมันครับ เดินเรื่อยๆครับ เน้นความทั่วถึงนะครับ สำหรับรถนะครับ การันตีครับ ลงยันรากยันโคนแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาดูดูครับ ดูตอนเลี้ยวกันครับ ดูครับ ตอนเลี้ยวจะเป็นไงครับ เขาวาดแล้วนะครับ สังเกตที่แขนสไลด์นะครับ นะครับ แขนสไลด์จะดึงดึงออกครับ หุบเข้ามาครับ นี่ครับ นี่แหละครับ คือข้อดีของแขนสไลด์ครับ นะครับ ประมาณนี้เลยครับ สำหรับการเลี้ยวครับ เดี๋ยวให้ดูรอยครับ ว่ารอยจะขนาดไหนครับ ดูครับ รอยแทบไม่มีนะครับ เรื่องความเสียหายการันตีได้ครับ เสียหายน้อย ลงยันรากยันโคนนะครับ ฝากไว้ด้วยครับ กับรถฉีดยาไฮเทคม.เจริญทรัพย์ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ